ตะแนว ไข่ปะ ไข่ปะจ๊ะเอ๋
จำกันไม่ได้เหรอมาด้วยกันนะจำกันไม่ได้
ป๊า ด มอง ป๊าดป๊าดป๊าดเนี่ยดูดูข้างหลังพี่
ภูเขาทั้งนั้นเลยยอดเขา
<laughs> จริงป่ะ จริงป่ะ
จริง
พี่มองเห็นเหรอถามจริง <laughs> นั่นติ๊กว่าแล้วมันเมะ
มองไม่เห็นเลย ในกล้องมองไม่เห็นหรอกแต่ข้างหลังน่ะเรารู้อยู่ไงว่ามันเป็นภูเขา
โอ้ยถูกเพราะเราเห็นมาก่อนหน้านั้นแล้วเราถึงพูดได้ไอ้ยะสวยมากๆเลยอ่ะ
ใช่
นี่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 ดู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  โอ้โหสุดยอดอืมเดี๋ยวเราจะไปนอนที่ดอยผาชู
โอ้แต่แดดแรงมาก
เดี๋ยวจะไปดูตำนานสิเขาต้องมีชู้กันแน่ๆเลยว่ะ ตา
เราไปนอนรอชูที่นู่น
เออจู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 โอ้โห
เนี่ยภูเขามันรอบเลยนะนู่นก็เขาเนี่ย
เออ อื ม
รอบหมดเลย
ถูกถูกถูกโหลเพื่อนเพื่อน นี่คือผาหัวสิง เนี่ยหัวมันจะอยู่ตรงเนี้ยพี่อ้วน นี่นะ
เออแต่มันเหมือนหัวสิงจริง
หัวสิงจริงพี่แล้วก็นี่เป็นรูนี่
นี่คือประเทศไทยไม่อยากเชื่อเลย
สวย
ไปมาที่ที่ก็เห็นแต่ภูเขาแต่นี่ขึ้นมานี่มันได้เห็น
สวยอย่างเงี้ยต่างประเทศมากเออ
ยอดเขาสลับซับซ้อนแล้วยังมี แม่น้ำอะไรนะข้างล่าง
แม่น้ำน่านเออแม่น้ำน่านจริงๆแม่น้ำน่านเดี๋ยวไปสปันก็จะแม่น้ำแม่น้ำมางแล้วก็ไหลมารวมรวมกัน
แม่น้ำน่าน
บรรยากาศ
ไม่อยากเชื่อแล้วว่าเออ ประเทศไทยเราเนาะมีแบบนี้ด้วย
เออ
มันคงมีแต่เราไม่เคยขึ้นมาดูอะ
จริงป่ะ
จริง
เออนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ประเทศไทยเราอ่ะมันแต่ละจังหวัดมันมีของดีของมันพี่ เราอ่ะต้องมามันถึงได้ได้รู้ไง
ลมแรงมาก
เออเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปที่นอนของเราละ ดอยอะไรนะพี่
ดอยผาชู
ดอยผาช
จะไปูนอนรอชู
เออมันต้องมีตำนานติ๊กว่านะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไอ้นี่
เดี๋ยวเราต้องไปค้นหาตำนาน
โอเคเราไปกัน
ไปเลย
เรากำลังจะเดินลงกันแล้วเนี่ย ลงจากดอย โอ้โห สูงมากๆระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ต้องไปค้นหาข้อมูล
อืม ค่อยๆเดินนะเนี่ย
นั่นกลางวันถ้าก็มีคนนอนกันในเต็นท์
เดินไปเดินมา
นั่นน่ะ
ถ่ายไปถ่ายมากิ้ง ตึ๊ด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  เย้ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะเที่ยวได้จังหวัดน่าน เที่ยวได้ทั้งปีเดือนไหนก็ได้มันจะสวยสวยทุกฤดู
ถ้ามาช่วงนี้ก็คือจะมาดูดาวแต่ถ้าจะมาดูทะเลหมอกต้องมาช่วงเดือนตุลา
โอเค จริงป่ะ
จริงข้อมูล
อืม อันนี้เรากำลังจะไปดอยผาชู นี่ดูเต็นท์ โอ้โหเยอะแยะมากเลยเต็นท์เขา พี่ว่ามันสักประมาณกี่หลังเนี่ย เยอะมากเลยนะเนี่ย
น่าจะถึงห้าหกสิบ
ประมาณน่ะ แต่เขารับจำนวนจำกัดนะ เขาไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ
ประมาณห้าหกสิบได้
อืมอืมอืม อืม ทั้งซ้ายและขวา ตึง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 
แค่กระจุกนี้ก็สิบเก้าแล้วเนี่ย
อืม เนี่ยเนี่ยเห็นปะ โอ้โห
น่าจะถึงห้าสิบ
ถึงไหม
น่าจะถึงห้าสิบเต็นท์ ข้างล่างนั่นอีก
โอ้โห ทั้งซ้ายและขวา
เออแล้วไอ้ที่ไอ้ที่เขากางอยู่มุมนู้นก็มีอีก
อืม
ข้างล่าง
อืมแต่มันจะเป็นของอุทยานเขา มันจะสีเหมือนเหมือนกันไปหมด สีมันก็จะ ประมาณอย่างนี้ โอเค ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะหล่น บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดอยเสมอดาว ไปเจอกันที่ดอยผาชู